สวัสดีครับสวัสดี อุ้ยเชี่ยละ ปั๊บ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  โคตรตึงอ้าว สิบหายละอุ้ยอุ้ย ไปแล้วฮะผมจะไปไหนไอ้หนุ่มน้ำแข็งไอ้หนุ่มน้ำแข็งหนุ่ม บับบับบับโอเคครับผมเปิดล่างโคตรตึงอะครับตัวนี้ว่าอยากจะโม้อะไรหรอกโอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมเปลวแสนดีนะแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว ID เทพนะฮะทุกคนตัวนี้มีในร้านเปลวแสนดีช็อปนะครับ1899ก็มาดูดีกว่าว่าจะได้อะไรไปบ้างแต่ผมบอกเลยว่าตึงก่อนรับชมคลิปนี้ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ50ไลค์แจกไก่ตัน1ตัวจากเปลวแสนดีช็อปอย่าลืมกดไลค์กันด้วยเฮ้ยเอาอีกป่ะสักยกไหมไม่ใจเลยอ่ะเฮ้ยเอาคนนี้ก็ได้เอาคนนี้ก็ได้โอ้สวบไม่ได้ว่ะ เฮ้ยได้ว่ะ เอาได้เฉยเลยเว้ยเฮ้ย บึ๊บเรียบร้อยนะครับได้คิวโอ้เปียวโคตรตึงอะฮะ ปั๊บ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 แล้วก็ตามด้วย ขวดเรือเฮ้ยคลิปนี้รีวิวรหัสไม่ใช่อ๋อเดี๋ยวทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรามารีวิว ID ตัวนี้กันดีกว่านะทุกคนผมก็เล่นซับเพลินเละค่าหัว 6.3 ล้านนะครับผมโคตรเยอะแต่ราคาพลังก็จะเล่นเป็นสายผลนะฮะเงิน40 ล้านทุกคน40 ล้านโคตรเยอะ fragment ที่ปติ๋วมากแต่เกือบ400อะแล้วก็เลเวล2551นะครับคุณผู้ชมตัวนี้ฮาคิเกาะก็ที่แขนเป็นสีขาวสวยๆเลยเก็บโปโซฮาฮินเกตนี่ก็มีครบนะและเป็นฮาคิสังเกต V2 อยากเจอผลเยติจังเลยอะครับพี่สักอยู่กับผมได้เปล่าโอเคสำหรับของต้านะครับเป็นหมัดกอดฮูเมนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามี7หมัดหรือเปล่าชิ้นนี้ครับ mastery 600โอ้โหเจ้าของเก่าแม่งชอบเล่นแน่นอนแล้วก็ดาบโยรุ600มัดเช่นกันสีเขียวนะไม่ใช่ขาวดำเนาะกีตาร์บุ๊คครับผม312 mastery นี่ ของแท้เผ่ามนุษย์ไม่ใช่เผ่าเงือกนี่ว่าเผ่าเงือก V3 และ V4 ครับ tier 10หรือเปล่าเดี๋ยวดูให้แป๊บนึงว้าวตัวนี้นะครับมีเผ่าเงือก V4 tier 10นะครับแล้วก็มีมิงมีกูนมีสกายและมนุษย์นะครับ V4 สุ่ม tier นะทุกคนก็คือไม่รู้ tier นั่นเองอ่ะสำหรับของใน item นะครับบูตีบวกเยอะมากๆเลยก็มีดาบคู่โยรุเคียวสมอเรืออะไรอย่างนี้นะครับโอ้ Amazing ปืนมีกีตาร์บุ๊กนะแล้วก็ตีบวกด้วยมีดาวตรงนี้เห็นไหมผ้าคลุมคาตาคูลีแว่นโดฟาหมวกแอดมินอะไรอย่างนี้ ผลในตัวมีแค่2ผลเท่านั้นนะครับโอเคของใน item ก็ประมาณนี้นะครับถือว่ายังไม่ตึงมากสักเท่าไหร่มาดูผลถาวรนะครับล็อกเก็ตสปินช็อปช็อปสปริงนะฮะ4ผลและไฟ5ครับ6น้ำแข็ง7ผลแสง8ผลพระ9ผลประตู10โมจิ11ผลเสือและ12คิซึเนะครับทุกคนบอกเลยว่า game pass นี้ก็ผมถูกใจมากๆเลย drop มีไหม drop มีครับเรือมีเงินคูณ2มี mastery มีโยรุมีและหาผลก็มีนะฮะทุกคน ID นี้โคตรโหดโคตรตึงถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับผมบอกไปแล้วพิกัดสำหรับการ PVP นี่ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์เป็นอย่างมากนะครับคิดนี้อยู่แล้วและส่วนมากว่าและส่วนมากคือผลถาวรที่มีอ่ะเป็นสาย PVP หมดเลยนะเนี่ยอย่างคิดนี้เสือ โมจิอย่างเงี้ยนะครับผมประตู พระอันนี้ก็ไปฟาร์มได้ไปนู่นนี่นั่นได้หลายอย่าง PP ไล่ตบก็ยังได้สแปมนะครับทุกคนมันแสงโอ้โหและแบบคือใครสาย PP คือชอบมากๆแน่นอน ไอเทมก็ดูดีนะดูดีจริงๆ600 มาร์ท2ชิ้นเท่านั้นงั้นเหรอ อ๋อ600 มาร์ทประมาณเอ้ยเยอะอยู่ พอมีนะครับ 3-4 ชิ้นอยู่นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปแจกกันได้นะฮะฝากคนดูกดไลค์ก็แชร์กดติดตามด้วยนะครับ50ไลค์ผมแจกไก่ตัน1ตัวจากเปลวแสนดีช็อปนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผม โอเค